สวัสดีครับ พบกับบ่าวไซเนาะ คนญี่ปุ่นรวมตัวกันเนาะด่าสาวเขมรที่ไปทำเสื่อมเสียที่ในประเทศญี่ปุ่นเนาะทุกคนไม่ว่าจะขึ้นรถไฟโชว์ธงชาติ ไม่ว่าจะเข้าร้านอาหารเอามือหยิบอาหารเขาเนาะไม่ว่าหนุ่มเขมรหรือว่านักศึกษาเขมรเนาะไปเดินแบบใน รถไฟฟ้าที่ญี่ปุ่นเนาะทำให้เสื่อมสีบางคนก็ใส่ชุดไทยพี่น้องอมคนเขมรแต่ใส่ชุดไทยก๊อปปี้อยากให้คนญี่ปุ่นมองว่าเป็นคนไทย แต่ลืมเนาะทุกคนเอาธงชาติอืมโชว์ข้างหลังแต่เป็นของเขมรหน้าแตกไปเนาะทุกคนเนาะนี่คือมารยาทของคนเขมรที่ไม่มีแบบมารยาทแบบยังไงนะทุกคนเนาะไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเนาะตีรวมหมดเนาะนี่คือนิสัยของเขมรทุกคนเนาะไม่ว่าเด็กเล็กใหญ่ผู้ใหญ่ว่าคนมีอายุหรือไม่มีอายุเขาก็ตีรวมหมดเนาะเพราะว่าเขาอะใช้มารยาทแบบต่ำๆทุกคนเนาะนี่คือสาวเขมรแต่ละคนที่ว่าไปชาไปทำแบบเสื่อมเสียในประเทศญี่ปุ่นเนาะที่เขาญี่ปุ่นที่ว่าไม่พอใจรวมด่ากันเนาะคอมเมนต์ด่าที่ว่าคนเขมรเนาะไม่น่าคบนิสัยต่ำๆทุกคนเนาะทำให้ชาวโลกมองเห็นว่าเออคนเขมรอืมไปทางไหนเขาก็ไม่อยากต้อนรับนะทุกคนเนาะเช่นญี่ปุ่นเขาก็ไม่อยากต้อนรับเนาะเพราะว่าไปทำเสื่อมเสียในประเทศเขาเนาะอับอายทั้งที่ประเทศเขาทั้งที่เขายังไม่เคยทำร้ายอาหารร้านอาหารที่ประเทศญี่ปุ่นนะแต่เขมรทำไมมีสิทธิ์ไปทำแบบนั้นเนาะทุกคนทำไมมารยาทที่เอามือไปหยิบอาหารอย่างนั้นถือว่าไม่ให้เกียรติชาติเขาเนาะโอ้โหทุกคนบางคนก็ไปโชว์ธงชาติเดินแบบในรถไฟแบบไม่เกรงอกเกรงใจคนญี่ปุ่นเลยทุกคนนี่คือเหตุผลทำไมคนญี่ปุ่นรวมกันประท้วงหรือว่าด่าเออนั่นแหละไม่ได้ประท้วงด่าคนเขมรที่ว่าไม่มีมารยาทเนาะที่ว่าไม่มีกิริยาที่เป็นผู้ใหญ่เนาะทำตัวเหมือนเด็กป หนึ่ง ป สอง ที่ไม่มีมารยาทในบทรถไฟนะทุกคนเนาะใส่ธงชาติอืมโซแบบโอ้โหว่าตัวเองนะมาจากกัมพูชานะแต่ใส่ชุดไทยทุกคนเนาะจะก๊อปปี้เออของชุดไทยไปแต่ธงชาติไม่ใช่ของไทยญี่ปุ่นเขาก็ดูออกเนาะนี่คือประเทศกัมพูชาที่ว่าไม่มีมารยาทเนาะที่ว่าประนามไปทั่วโลกที่ว่าเขมรไปทางไหนเขาก็รังเกียจเนาะอยากจะไปญี่ปุ่นเกาหลีเขาก็ห้ามไม่อยากให้ไปเพราะว่าไปแล้วแต่ไม่ทำตามที่ว่าประเทศเขาทำยังไงเนาะเอานิสัยตัวเองไปแปะเปื้อนประเทศอื่นเนาะทุกคนเนาะอย่างไปทำเอ่อทำอะไรล่ะเอ่ออยู่ที่ญี่ปุ่นเนาะบางคนก็ไปทำร้าย ธงชาติไทยในประเทศญี่ปุ่นก็ทำให้เขาเสื่อมเสียอีกทุกคนเนาะอย่างสาวที่ว่าเปิดร้านอาหารเอาธงชาติมาเป็นพรมเช็ดเท้าอย่างนี้ก็ไปทำที่ประเทศญี่ปุ่นก็ประเทศเขาก็เสื่อมเสียอีกเขาจึงไม่พอใจเนาะถึงรวมตัวกันด่าบอกว่าหยุดเถอะเอออย่าเข้ามาประเทศฉันได้ไหมพวกเขมรอืมอย่าเข้ามาประเทศญี่ปุ่นประเทศอื่นได้ไหมเออเพราะว่าคนญี่ปุ่นเนาะเขาไม่อยากยอมรับคนเขมรเนาะมันน่าอับอายทุกคนเนาะ ไปทำแบบเข้าไปแล้วก็ไปทำเสื่อมเสียในประเทศเขาเนาะคนเขมรนะทุกคนเนาะ ถึงทำไม คนต่างชาติญี่ปุ่นเขาถึงชอบคนไทยรักคนไทยเนาะเพราะว่าคนไทยไปทางไหนก็ไม่เคยเสื่อมเสียมีแต่ไปสนับสนุนประเทศอื่นอย่างเช่นโอ้ร้านนี้ดังเขาก็ไปเข้าไปสนับสนุนไปซื้อกินอย่างนี้เนาะทุกคนถือว่าสนับสนุนประเทศอื่นเนาะ อย่างเขมรไปขายของอย่างนี้เอ้าอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเอาธงชาติไทยหากินแต่นี้ละคุณนะนั่นแหละคือว่า คุณไม่ให้เกียรติประเทศอื่นเนาะทำไมคนญี่ปุ่นเกาหลี
入りますお客様、
รักไทยแบบเล็กน้อยเนาะ
ご料理は日本語ご利用くださいませ。
แบบเลยว่าเขมรไม่เอาอย่างเขมรเขมรไม่เอา
ご利用いただいております。
รักประเทศไทย
I'm from Cambodia.
เป็นธงที่ยิ่งใหญ่ในประเทศไทยเลยนะทุกคนนั่นแหละ
お客様、お料理は日本語ご利用くださいませ。
ที่ว่าความคิดที่ว่ามันไม่เหมือนกันเนาะทำไมคนมองออกว่าเขมรความคิดไม่ดีคิดแบบต่ำๆเนาะทุกคน
ではご遠慮いただいております。恐れ入りますお客様、お料理は日本語をご利用くださいませ。
นั่นแหละคือมุมมองของชาวโลกต่างชาติเขาทำไม
ではご遠慮いただいております。
รักประเทศไทยเนาะ คือธงชาตินี่
恐れ入りますお客様、お料理は日本語をご利用くださいませ。
เห็นก็มีเนาะ ขนาดฝรั่งมองเขาก็ยังเคารพธงชาติประเทศไทย
I'm from Cambodia.
ถือธงชาติไทยสะบัดมือเลย
Hi.
รักคนไทยรักคนไทยเนาะพอเขาได้มาสัมผัสที่ประเทศไทยโอ้ธรรมชาติน่าอยู่วัฒนธรรมประเทศไทยยังดั้งเดิมนะทุกคนวัฒนธรรมที่ประเทศไทย ไม่เหมือนประเทศเขมรไปทางไหนก็มีแต่
I'm
กิริยามารยาทไม่มีเลยทุกคนเนาะเหมือนตัวเองนะ
ではご遠慮いただいております。
ในประเทศตัวเองเนาะหรือว่าลืมสมองเสื่อม
恐れ入りますお客様、
ไปกินมาหากินเขา
お料理は日本語をご利用くださいませ。
ในประเทศเขาก็ควรทุกคนเนาะ เนาะก็ไม่ควรนะทุกคนนะคือประเทศเรา
ではご遠慮いただいております。
ไม่มีเนาะทำไมต่างชาติ
恐れ入りますお客様、
บ้านเราอย่างไทย
お料理は日本語をご利用くださいませ。
ลาวทำไมไม่ช่วยกันเพราะแบบนี้แหละนิสัยของพวกคุณก็คือคนพูดไม่ได้เนาะ น่าจะปรับเปลี่ยนนิสัยใจคอของพวกคุณเนาะให้เข้ากับระบบเออที่ว่า ในประเทศอื่นบ้างเนาะไม่ใช่ว่าเอานิสัยพวกคุณไปเผยแพร่ให้คนอื่นรู้ว่าพวกคุณนิสัยต่ำๆไม่มีมารยาทกับคนอื่นเขาเนาะนี่คือบ่าวไซเอาภาพขึ้นมาให้ดูเนาะแต่ละคนที่ไปซ่าในญี่ปุ่นเนาะไปทำตัวที่ไม่ดีในญี่ปุ่นเขาก็เลยรวมตัวด่านั่นแหละคือเขาไม่พอใจเนาะประเทศญี่ปุ่นคือว่ามาตรฐานในของความเจริญหรือว่าความสะอาดนี่แหละทุกคนเนาะไปดูเลยที่ว่าคนเคยไปญี่ปุ่นแม่ใบไม้แต่ร่วงยังไม่มีเลยนะตามถนนที่ก็สะอาดมากๆแต่พวกคุณไปทำแบบนี้ไปทำในประเทศเขาอย่างนี้ถือว่าคุณน่ะอืมอย่าไปซ่าเถอะอยู่ในประเทศตัวเองซะเพราะว่าใครก็ไม่อยากให้พวกคุณไปประเทศอื่นเนาะทุกคนอย่างเช่นเกาหลีญี่ปุ่นแล้วไทยอย่างนี้ไทยเขายิ่งห้ามเลยห้ามปิดห้ามให้เขมรมาเหยียบในประเทศไทยเพราะว่าเปื้อเปื้อนอืมเปื้อเปื้อนในประเทศไทยเนาะเพราะว่าสมองพวกคุณมันต่ำเพราะว่าเนรคุณจากประเทศไทยเวลาคนไทยเมินเขาก็ไม่ช่วยพวกคุณก็เพราะพวกคุณมันมันไม่มีใจจิตใจสำนึกที่ว่าเออเคยทำผิดเคยแบบยังไงล่ะอืมผิดแล้วก็เหมือนอยากเอาชนะไทยทุกอย่างที่อยากเอาชนะไทยนะทุกคนเนาะแต่สุดท้ายคือที่แต่สุดท้ายคือเห็นกันนั่นแหละทุกคนเนาะคือว่าบาปกรรมตามสนองอย่างน้ำท่วมก็ไหลเงาจากประเทศอื่นไปช่วยเนาะนี่ก็คือพวกคุณทำกันเองเนาะคือนายฮุนเซนเขาก็ไม่เอาของประชาชนอยู่แล้วแหละเขาเอาแต่ตัวเองเนาะมีเงินกี่ล้านพันล้านเขาก็ไม่ช่วยพวกคุณเนาะถึงจะเดือดร้อนก็เรียกร้องแต่คนไทยเขาก็ไม่ไปเพราะว่าคนไทยเขาก็อยู่ประเทศไทยก็ช่วยคนไทยดีกว่าดีกว่าไปช่วยพวกคุณที่ว่าเนรคุณประเทศไทยเนาะเออทำไมพวกคุณไม่สำนึกตอนว่าได้ดีอืมทำไมคุณไม่เคยเห็นประเทศไทยที่เคยช่วยเนาะแต่สุดท้ายคือนายฮุนเซนนี่แหละยิ่งตัวการเนาะอยากจะแบนไทยอะไรทุกอย่างล่าสุดเนาะอืมอยากจะแบนเงินอะไรไม่ให้ใช้เงินบาทนี่แหละทุกบาททุกสตางค์เนี่ยไม่ใช่ชายแดนตามชายแดนที่เขมรนั่นแหละไม่ให้ใช้แบบเงินบาทแล้วทุกคนเนาะโอ้โหหนักสาหัสเนาะพวกเขมรน่าจะอึดอัดใจทำไมผู้นำแบบนี้มารยาทกิจต่ำๆอย่างนี้เนาะไม่เคยเห็นหัวประชาชนเลยทุกคนคนที่ติดชายแดนนะเขาใช้แต่เงินบาทนะอืมที่บ่อชายไปสระแก้วมีแต่เงินบาทนะเขาเอานะเขาไม่เคยอยากจะใช้เลยนะเงินเรียวนะเพราะว่าราคามันต่ำอืมต่ำมากๆต่ำเหมือนคุณนายฮุนเชนแหละต่ำอืมกิริยาต่ำเนาะเพราะว่าเงินบาทมันคงที่ใช้ง่ายบ่าวไซกล้าพูดเลยเต็มปากเงินบาทนี่ใช้ง่ายมากที่สุดเนาะบาทสองบาทราคามันเต็มเปี้ยแต่เงินเราที่ใช้เงินเป็นหมื่นสองหมื่นซื้อแต่ประเทศไทยใช้บาทสองบาทก็ได้กินแล้วลูกอมเนาะทุกคนเนาะนี่คือความแตกต่างระหว่าง ประเทศเขมรกับประเทศอื่นที่ไม่นิสัยไม่เหมือนกันเพราะว่าพวกคุณเรียน ภาษาไม่รู้จักคำว่ากิริยาที่ว่าเผยแพร่วัฒนธรรมของตัวเองมีแต่โชว์อวดว่าธงชาติประเทศไทยสวยแค่นั้นแหละไอ้โง่